ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฮียเจ๋งค่ะ
ใช่แล้วครับผมและตอนนี้คุณก็อยู่กับเราสองคนนะครับไผ่แพรวในรายการ แดนสยา
Japan เย้
ม สุดยอดตรงนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับต่างๆ
ค่ะ
เราจะสรรหามาให้ทุกคนได้ดูกันนี
ใช่แล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงช่วงนี้ญี่ปุ่นกำลังเป็นกระแสแรงมากทุกคนติดตามกันหมดเลยเพราะว่าญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพในการจัด
่ ถูกต้อง ครับ
olympic
จัดที่กรุง tokyo นะครับเมืองที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วแล้วจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าก็ได้ความรู้จากการแบบดู
นี่ อ่ะ
olympic เขาจะบอกว่าญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรอย่างหนึ่งเขาคิดอะไรที่ละเอียดใส่ใจทุกรายละเอียดในการจัดแต่ละที่สถานที่หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาใช้ในการจัด่ olympic
ถูกต้อง ใช สังเกตจากแบบขั้นตอนการทานอาหารการทำอาหารอะไรอย่างนี้ก็ได้ญี่ปุ่นเนี่ยโหเขาจะมีแบบพิถีพิถันนะครับแล้วก็พิธีรีตองกรรมวิธีกว่าจะออกมาเป็นแต่ละอย่างเนี่ยนะครับคือละเมียดละไมมากนะครับดังนั้นการจัด
ใช่ ใช่ ค่ะ
olympic นะครับของญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝากนะครับให้ทุกคนได้ดูกันด้วยอืม
ถูกต้องค่ะ เรานะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Art Off ด้วยค่ะแต่ก่อนอื่นอย่างแรกถ้าเราพูดถึง
ถูกต้อง
olympic เราพูดถึงคอนเซปต์ในการจัดของญี่ปุ่นกันก่อน
อ่ะ
ซึ่งญี่ปุ่นในปีนี้เขามากับคำศัพท์คำว่า sustainable แปลว่าอะไรคะ
อ่าไป search เอานะครับผม
<laughs> sustainable หลักๆเราจะรู้ว่าแปลว่าความยั่งยืน
อื
แต่ว่าเขาจะมาในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ม โอ้ โห
อย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดของเขาที่เขาบอกมาว่า
ครับ
be better together for the planet and the people
โอ้โหนี่เป็นคอนเซปต์
ใช่
นะครับ
คือทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม ทั้งเรื่องผู้คนต่างๆ เรียกว่าลงรายละเอียดมากเลยแต่นอกจากเรื่องนี้แล้วยังไม่พอค่ะ
โอ้โห
แม้แต่เรื่องแรกเรามองเรื่อง olympic ไปเราเห็นโลโก้ของเขาก่อนโลโก้ของเขาก็มีความหมาย
อ่ะนะครับ โลโก้เนี่ยนะครับต้องบอกว่านะครับแนวคิดเริ่มตั้งแต่โลโก้เลยนะ
ค่ะ
โลโก้เนี่ยนะครับมาจากลายตารางยุคเอโดะนะครับมีชื่อว่าอิชิมาสึโมโยะนะครับคือเป็นแบบเดียวกับเสื้อทันจิโร่คือหมายถึงว่าเป็นตัวการ์ตูนนะครับที่เป็นซามูไรที่อยู่ในญี่ปุ่นนะครับคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดต่างๆนะครับแทนความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็เชื่อมกันเป็นวงกลมนะครับแทนโลกนั่นเองนี่ลายมันจะเป็นเหมือนตารางหมากรุกก็คือเอามาเรียงกันเรียงกันนะครับเป็นวงกลมนะครับเปรียบเสมือนโลกนะครับเชื่อมกันทุกประเทศเลยนะครับซึ่งการออกแบบนะครับเป็นลายตารางแบบนี้เนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงความสง่างามและความซับซ้อนที่เป็นไอคอนของญี่ปุ่นนั่นเอง
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ อืม ค่ะ อ่ะ ใช่ ค่ะ อ่ะต่อไปเมื่อกี้เราพูดถึงโลโก้แล้วที่ขาดไม่ได้คือเรียกว่ามาสคอต
ครับ
มาสคอตของเขาที่เราเห็นลายน่ารักน่ารักเขามีชื่อนะจ๊ะเขามีชื่อว่าน้องมิไลตวะกับน้องโซไมตี้ซึ่งแต่ละชื่อมีความหมายมากแต่เดี๋ยวก่อนที่เราเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเขาไม่ได้เลือกมากันเองนะคณะกรรมการว่าเฮ้ยผมอยากได้อันนี้ไม่เขาให้น้องๆเด
อ๋อ ครับ อืม็
กๆประถมของญี่ปุ่นจ้ะเป็นคนเลือก
อ่า
เพราะว่าเขาเชื่อว่าพอเด็กๆตอนนี้ยังเล็กอยู่เขาเลือก
อืม
แต่พอโตขึ้นเด็กๆคืออนาคต
อ๋อ
ของประเทศจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้เด็กๆเลือก ซึ่งก็ออกมาในรูปแบบที่น่ารักมากแต่ว่าแต่ละชื่อของมาสคอตมีความหมายนะจ๊ะ
นี่ หรือว่าแบบ หรือว่าเขา ครับผม
อย่างมิไลโตวะเนี่ยเป็นมาสคอตที่เรียกว่าเป็นบุคลิก มีแรงบันดาลใจในเรื่องของการเรียนรู้จากอดีตและความพัฒนาความคิดใหม่
อืม นี
อันนี้เพราะว่าถ้าแยกสองคำมิไลเนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่น
่
หมายถึงอนาคตค่ะโตวะแปลว่านิรันดร์
อ๋อ
เรียกว่าเข้าคอนเซปต์ได้ทีเดียวเลยคือการก้าวข้ามไปสู่อนาคต
ครับ
นี่ดีมากๆ
นี่
แต่อีกชื่อหนึ่งแพรก็ชอบตอนแรกนึกว่าอ่านเอ้ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าที่บอกว่าชื่อโซไมตี้
อืม
ซึ่งมีความหมายโซไมตี้ก็คือความหมายในเรื่องของความแข็งแกร่ง
ครับ
ทั้งภาวะร่างกายและจิตใจ เป็นตัวแทนของนักกีฬาพาราลิมปิกเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมีความพยายามในด้านการฝึกฝน
ครับ
กว่าจะมาถึงตำแหน่งจุดที่เขายืนอยู่ปัจจุบันน่ะ
อืม
เขาต้องมีสิ่งที่สนับสนุนให้เขามีกำลังมีแรงที่ผ่านอุปสรรคต่างๆ แล้วก็จนมาได้เป็นนักกีฬาปัจจุบันเนี้ย
โอ้โหพูดแล้ว
น้ำตาจะไหลอ่ะดีมาก
น้ำตาจะ ครับผมนี่เลยเออเห็นไหมความหมายดีมากอันนี้คือนะฮะโลโก้ไปแล้วมาสคอตไปแล้วนะครับมาต่อกันที่สีหลักของงานนะครับคือ
ค่ะ อ่ะ
Emblem Blue นะฮะ
ขออีกรอบขออีกรอบเลยนะ
Emblem Blue
อ่ะโอเค
นะครับแทนความสง่างามรอบรู้นะครับปรับลุคญี่ปุ่นให้ดูทันสมัยนะครับอันนี้คือสีเนี่ยนะครับก็ตามชื่อเลยมันจะออกเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ อืม
นะครับน้ำเงินเข้มๆเหมือนสีกรมหน่อยนะครับแล้วก็สีรองนะครับเป็นสีแบบญี่ปุ่นแทนฤดูกาลนะครับอย่างเช่นแบบสีชมพูก็จะเป็นเหมือนซากุระ
ค่ะ อือหือ
นะครับเป็นสีที่ใช้เฉลิมฉลองตามเทศกาลต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็สีรองเนี่ยนะครับถอดออกมาจากสีที่นิยมใช้ในการออกแบบชุดที่ใส่เฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆตลอดปีตามฤดูกาล
ต่อมาค่ะเราก็มาถึงในเรื่อง olympic เราก็มีเวลานักกีฬาก่อนเปิดงานเขาจะถือคบเพลิง
อ่า
คบเพลิงเราอาจจะเห็นอุ้ยก็เป็นคบเพลิงธรรมดานี่
ครับ
ไม่ใช่นะเป็นคบเพลิงที่ไม่ธรรมดามองจากด้านบนจะเห็นว่าเขาออกแบบเป็นรูปซากุระ
อ่า
ดอกซากุระซึ่งหนึ่งดอกซากุระเราพูดละเรานึกถึงประเทศญี่ปุ่นก่อนเลย
อ่า
นอกจากนั้นแล้ววัสดุที่เขาใช้ทำค่ะเขาทำมาจากอลูมิเนียมรีไซเคิลซึ่งมาจากไหนรู้เปล่า
มาจากไหน
เขาเก็บมาจากบ้านพักผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในปี 2011
อันนี้คือเอาจากของจริงมาด้วย
ใช
อ๋อ
่ หุยคือละเอียดมากอ่ะ
นี่นะครับผมเป็นคบเพลิงซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดใครไม่ได้ศึกษา
อืม
นะครับเขาจะไม่รู้เลยถึงกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาคิดทุกขั้นตอนแบบนี้เลย
ใช่
มาต่อกันที่นะครับโลโก้ชนิดกีฬาต่างๆนะครับซึ่ง olympic เนี่ยนะครับมีถึง
ค่ะ อ่ะ
50 ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีแบบโลโก้ที่มันเป็นท่าทางชนิดกีฬาแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งโลโก้นี้นะครับ
อืม
คือ sport Pictogram นะครับออกแบบเป็นครั้งแรกของโลกใน olympic tokyo 1964 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็พูดง่ายๆก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนออกแบบครั้งแรกนะครับสำหรับ
อ่ะ
sport Pictogram เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันไปปีต่อๆไปส่งต่อให้เจ้าภาพของประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็มีการเอาไปทำกันเรื่อยๆเลย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่ง ในปีนี้นะครับ 2021 เนี่ยมันย้อนมาเป็นญี่ปุ่นจัดเขาก็เลยนะครับเอาโลโก้ที่เขาคิดค้นครั้งแรกเนี่ยนะครับมาแสดงโชว์ในพิธีเปิดด้วยนะครับแต่ความพิเศษอยู่ที่ใช้คนแสดงนะครับถ้าเกิดใครเคยดูรายการญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าเกมซ่าท้ากึ๋นนะครับที่มีการแสดงโชว์โดยใช้คนและอุปกรณ์อย่างเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ่า
เขาเอามาแสดงนะครับทั้งหมด 50 ชนิดกีฬาเลยนะ
เราจะไม่พูดถึงโลโก้สากลของ olympic ก็ไม่ได้
ครับ
สากล olympic เขาจะเป็นวงกลมวงกลมห้าวงเขาเนี่ยทำมาจากต้นไม้จ้ะที่นักกีฬานานาชาติมาปลูกไว้
อ่า อ่า โอ้
เมื่อปี 1964 คือ
1964
มาจากปีนั้นเลยผ่านมาแล้วกี่สิบปีแล้ววะ1964 ถึงปีเนี้ย
1964 ปีนี้ 2021เหรอไปไกลเลย
อารมณ์ดี 57 ปีคิดดู
57 ปี
แล้วเขาก็ไปปลูกทดแทนใหม่อาจจะมาใช้อีกแบบกี่50-60 ปีในรอบหน้าก็ได้
เออไม่แน่นะ
ละเอียดมากจริงๆยอมรับ
เป็นยังไงใส่ใจมากโอ้โห
ใช่ที่บ้านนี่ปลูก3 วันก็เหี่ยว <laughs> ไม่ได้รดน้ำต้นไม้
ครับผม สามวันก็ทิ้งแล้วไม่ดูแลนะครับผมนี่คือนะฮะ
โลโก้
สัญลักษณ์ ห่วงต่างๆโอ้โหนะฮะนี่ของญี่ปุ่นนะครับยังไม่หมดนะครับมาต่อที่เสื้อคนถือคบเพลิงความพิเศษของเสื้อตัวนี้นะครับทำมาจากขวดโคคาโคล่า
ของ olympic ป้า
นะฮะนวัตกรรมการผลิตของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นแบบเสื้อเลยนะในคอนเซปต์ Hope Light Always นะครับคิดค้นโดยนะฮะคุณไดสุเกะโอบานะ
อ่ะ อ่า
นี่นะครับนี่ชื่อคนออกแบบทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลจริงๆนะครับดูได้คือถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยคือไม่รู้เลยเรานึกว่าเป็นเสื้อผ้าปกติทั่วไปนะครับแต่นี่คือความใส่ใจแล้วกรรมวิธีในการคิดของญี่ปุ่นนะครับที่เอาขวดโคคาโคล่าเนี่ยมาทำนั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ที่ถือคบเพลิงนะครับมาจากหลายวงการก็คือมีนักกีฬานักแสดงก็มาเห็นไหมนักแสดงคนมีชื่อเสียงนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีเด็กคนพิการคนชรานะครับแล้วก็สายอาชีพต่างๆเนี่ยนะครับมารวมกันด้วยนี
ใช่ จริง อืม อ่ะ อื ม เฮ้ย
่ ไม่ได้ถือคนเดียวด้วย
แต่นอกจากเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องอื่นยังไม่พอค่ะสังเกตมาตอนช่วงแบบว่าเขาเปิดงานอ่ะเขาจะมีเพลงเดินพาเหรดของนักกีฬาใน olympic ค่ะเราจะสังเกตว่าเฮ้ยเพลงมันมีความคุ้นคุ้นหูนิดนึงเพราะว่านอกจากญี่ปุ่นเขาจะดังหลายๆเรื่องแล้วเรื่องเกมเขาดังมากนะนี่คือเป็นเพลงที่มาจากเกมชื่อดังของญี่ปุ่นจ้ะไม่ว่าจะเป็นเกมนี้ชอบมากสมัยก่อน
อ่า ครับ
Final Fantasy
นี่ทุกคนต้องเคยเล่น
ติดมาก Kingdom Hearts
อ่ะ
Monster Hunter
เฮ้ยอันนี้เป็นหนังก็มี แล้ว
Tales of Series
เป็นไง
คือแต่ละเพลงคือเป็นที่รู้จักเป็นเกมที่โด่งดังของญี่ปุ่นมาก
อื
คิดมาแล้วทุกอย่างมีความหมาย
ม แล้วคือเอามาเป็นประกอบเพลงเดินพาเหรดเฮ้ยเห็นไหมอันนี้ก็คือสร้างความคุ้นเคยนะครับกับเกมที่เราเล่นสมัยก่อนนะครับแล้วเป็นการแบบทำให้เราแบบย้อนอดีตด้วยนะ
เดินพาเหรดใช่เฮ้ ย
มาต่อกันที่นะครับป้ายชื่อแต่ละประเทศนะครับโอ้โหนี่ว่าเป็นเพลงที่มันเป็นจากเกมแล้วถูกไหม
ค่ะ อ่ะ
อันนี้ป้ายชื่อเขานะครับเป็นลายมังงะ เป็นตัวการ์ตูนเหมือนกันนะครับคือหมายถึงว่าลวดลายต่างๆมันจะเหมือนแบบ
อ่ะ
ในที่เราดูการ์ตูนเลยอะคำพูดคำอะไรมันจะมีแบบ
มันจะมีแบบเวลาเราอ่ะขีดขีดขีด
เครื่องหมายขีดตกใจหรือเป็นภาพต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ชื่อแต่ละประเทศเนี่ย ใน olympic ครั้งนี้เขาเรียงตัวอักษรของญี่ปุ่น
อือหือ อื
ในการเดินพาเหรดก็เหมือนกันปกติเขาอาจจะเรียงเป็น
ม ค่ะ
A B C อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของญี่ปุ่นนะครับก็จะเรียงตามตัวอักษรคาตาคานะ
อ่ะ อ่ะฮะ
อันนี้เป็นอักษรญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นที่อยู่ด้านท้ายอะไรเงี้ย
ก็คือด้านหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
สมมุติไทยแลนด์ก็เขียนไว้ไทยแลนด์อีกด้านน่ะเขาจะเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่า
เขาก็จะเรียงตามภาษาญี่ปุ่น
ใช่ก็จะมีสองป้ายมีสองด้านด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของป้ายเขาก็ออกแบบแล้วก็มีวิธีคิดนะครับที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ ยังไม่หมดค่ะ นอกจากนี้เมื่อกี้เราพูดถึงคบเพลิงไปแล้ว
อืม
คนถือคบเพลิง เราจะเห็นว่าหลากหลายมากคนที่ถือคบเพลิงเนี่ยเขาจะเน้นก่อนที่เราเห็นคือจะเป็นอดีตนักเบสบอล
ใช่แล้ว
ซึ่งปัจจุบันจริงๆแล้วเขาก็อายุมากแล้วอะเพราะว่าเล่นเบสบอลมานานมากแล้วเนาะเขาก็จะขยับแขนขยับขาไม่ค่อยไหวละ
อืม ครับ อืมอายุเยอะ
แต่ว่าในวันนั้นน่ะคือเขาก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาเดินส่งคบเพลิงต่อ ซึ่งเขาบอกว่านักเบสบอลคนนี้เป็นคนที่ตีโฮมรันได้มากที่สุด
อืม มีสถิติด้วย
เยอะมากคืออ่านแล้วตกใจ
อืม
868 โฮมรัน
เออ
ทิ้งห่างจากที่2อ่ะ
อืม
400 ครั้ง
โอ้โห
คือเก่งเวอร์เวอร์เรียกว่าเป็นตำนานได้เลยนะ
จริง
หลังจากนั้นเราจะส่งต่อไปที่คุณหมอ
อืม
กับนางพยาบาลค่ะ ซึ่งไม่ใช่คุณหมอกับพยาบาลทั่วๆไปนะเป็นคุณหมอกับพยาบาลที่ขึ้นไปรักษาผู้ป่วยโควิดบนเรือตั้งแต่ช่วงที่ระบาดแรกๆ
ครับ อืม อ๋อ
คือให้ความสำคัญกับทุกคนจริงๆอ่ะนี้เลย
นี่เลยนะครับนี่เป็นส่วนของ olympic นะครับส่วน
ค่ะ
นักกีฬาพาราลิมปิกนะครับก็มีการส่งไฟต่อกันเหมือนกันนะครับผมเขาให้เยาวชนผู้เป็นอนาคตของชาติ6คน
ค่ะ อ่ะ
ที่มาจากเขตประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อปี 2011 เนี่ย
อ่ะ
นะครับมานะครับส่งไฟต่อกันด้วยนะครับซึ่งนะครับเขาบอกว่า
อืม
สังเกตลำดับการส่งคบเพลิงในสนามนะครับนักกีฬาก็จะมีชายหญิงนะมีเด็กเยาวชนมีนักกีฬาลูกครึ่งจะได้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถรวมกันได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเอง
ต่อมานะคะ เราพูดถึงคบเพลิงแล้ว ขาดไม่ได้คือนักกีฬาคนสุดท้าย
อืม
ของการจุดคบเพลิง คือนักกีฬาลูกครึ่งที่ชื่อว่านาโอมิโอซากะค่ะ
อืม ครับ
เขาเป็นนักกีฬาเทนนิสระดับโลกเลย เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับเฮติ ซึ่งเป็นตัวแทนในการเปิดประตูสู่เวทีโลก
อ๋อ
ที่เขาเลือกเธอคนนี้เพราะเธอเป็นนักสู้ที่ทรงพลังมากๆ ตอนแรกเรารู้ดีว่าชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นคนรักชาติมาก เรียกว่าไม่ยอมรับนาโอมิเลย เพราะว่ามีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนคนญี่ปุ่น
ก็คือเหมือนต่างชาติไปเลยเหมือนฝรั่งไปเลยถูกไหม
ใช่ใช่โดนกลั่นแกล้งโดนว่าร้ายมากมาย
อืม
แต่ด้วยความสามารถทำให้คนญี่ปุ่นหันมายอมรับได้
เนาะ
แล้วจะบอกว่านาโอมิเนี่ยเป็นคนที่กระตุ้นปฏิกิริยาทางสังคมมากๆทำให้ผู้คนเนี่ยได้คิดทบทวนประเด็นต่างๆ
เฮ้ย
และทำให้เธอเปรียบเสมือนไอดอลนักกีฬารุ่นใหม่อย่างแท้จริง
โอ้โห นี่เลยสุดท้ายก็อ่ะ
นี่
ยังไงเขาก็เป็นหนึ่งคนที่มีเชื้อชาติมีเลือดญี่ปุ่นเนาะเออและสุดท้ายก็ผ่านการยอมรับจากการพิสูจน์ตัวเองนั่นเองมาต่อกันที่แท่นคบเพลิงอ่ะคนจุดคบเพลิงไปแล้วแท่นคบเพลิงเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่าเป็นทรงกลมแทนพระอาทิตย์นะครับที่อยู่บนยอดภูเขาไฟฟูจิที่เบ่งบานออกเป็น5กลีบแทนวงแหวน5ทวีปแล้วก็ตัวไฟเนี่ยมีการออกแบบมาด้วยให้สีแบบเหมือนจริงที่สุดเป็นไฟสีเหลืองที่พุ่งขึ้นเหมือนแสงฟืนแทนความร่วมมือของทุกชาติ
ถูกต้อง ค่ะ อ่ะ นี่ โอ้โห
เออนะครับแท่นก็คือจะเป็นเหมือนภูเขาไฟขึ้นไปเลยนะครับแล้วตัวคบเพลิงเนี่ยก็จะเหมือนตัวพระอาทิตย์อย่างที่ผมบอกเห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็น5กลีบแล้วไฟเนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนเผาแบบจากไม้จริงๆเออเขาทำออกมาให้เหมือนที่สุดให้เหมือนธรรมชาติที่สุดเลย
ค่ะ อืม นี่ นี่คือละเอียดจริง
นะครับผมนี่คือ ตัวแท่นนะโอ้โห
อ่ะ
นี่เขาใช้เวลาเตรียมการตั้งแต่1964มัน
64เขาเตรียมการนานมาก
ทำไมมันละเอียดขนาดนี้นะ โอ้โหออกแบบกันเรียกว่าไม่หยุดเลยหลังจากปีนั้น่
ใช
มา57ปีคือแบบ คิดคิดเพื่อออกมาปีนี้
พอเราพูดถึงในแวดวง olympic แล้วเราเดินออกมาด้านนอกบ้าง
อ่ะ
อ่ะในตึกพลาซ่าของหมู่บ้านนักกีฬา olympic ค่ะเราจะเห็นว่าในพลาซ่าเขาจะมีเป็นเสาต่างๆที่เป็นไม้ไม้ไขว้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ไม้นี่คือไม่ได้เป็นไม้แบบอุ๊ยเอาไม้นี่มาสร้างหมู่บ้านนักกีฬาไม่เป็นไม้ที่มาจากสถานที่ต่างๆจากญี่ปุ่น
อ่ะ อ่ะ
กว่า63ที่จ้ะแล้วแต่ละไม้แกะสลักชื่อแต่ละเขตไว้ด้วย
ครับ อ๋อ
สมมุติว่าญี่ปุ่นอยู่ไทยประเวศ
อ่ะ
ดินแดงอย่างนี้
อ๋อก็คือเอาไม้แล้วก็สลักชื่อเขตด้วย
อ่ะมีชื่ อไว้เลยใช่แล้วเขาบอกว่านี่คือความร่วมมือของคนในประเทศญี่ปุ่นแต่ละเมืองเนี่ยร่วมส่งไม้ในเขตของตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอ่า
อ่า อืม อ๋อแล้วก็มาต่อมาทำเอา
ใช่
สำหรับนักกีฬาของพี่ไทยก็ดีเหมือนกัน
อ่ะอะไรคะ
นะครับอันนี้คือนะฮะเตียงนักกีฬานะครับ
เฮ้ย
<laughs> มาถึงเตียงนักกีฬาแล้วนะ
เราชอบมากเลยเราอ่านเรื่องเตียงมานานละ
ปก เออจริงเพราะว่าปกติอะถ้าพูดถึงอะการแข่งขันกีฬาไม่มีใครเคยแบบรู้หรือแบบสัมผัสเรื่องราวเกี่ยวกับเตียงของนักกีฬาหรือที่พักหรืออะไรต่างๆเลยนะอันเนี้ยน้อยมากนะครับแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยมันโด่งดังเพราะว่า
อืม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 
นักข่าวนะครับตั้งชื่อเล่นนะครับให้กับเตียงนักกีฬาของ olympic จากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับว่า Anti Sex Bed
เฮ้ย
แปลเป็นไทยว่าห้ามมีเซ็ก
อ่ะ
หรืออย่ามีเซ็กหรืออะไรก็ตามเพราะว่าการทำเตียงนอนจากกล่องกระดาษรีไซเคิลเนี่ยนะครับมันจะมีความแบบบางนะครับการรับน้ำหนักต่างๆนะครับกล่องเนี่ยมันอาจจะพังทลายได้ก็คืออันนี้ก็เป็นแบบนักข่าวตั้งไว้
ไม่มีเซ็กอ่ะ อืมอืม อืม อืมอืมอืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดอีกหนึ่งอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ากล่องกระดาษเนี่ยนะครับคำว่ารีไซเคิลเนี่ยก็อย่างว่าเครื่องนอนหลังจากจบกีฬาไปเขาอาจจะไปทำอย่างอื่นได้แต่ในอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจกล่องกระดาษเนี่ยเขาสามารถออกแบบให้ตามสรีระของนักกีฬาได้แล้วเขาก็มีแอปเนี่ยนะครับคือการค้นหาที่นอนที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของตัวเองนะครับโดยผู้ใช้เนี่ยสามารถส่งรูปถ่ายและใส่ขนาดร่างกายลงในแอปเพื่อการกำหนดค่าที่นอนที่แนะนำอีกด้วยเขายืนยันว่าแม้จะเป็นเตียงกล่องกระดาษรีไซเคิลเนี่ยนะครับแข็งแรงนะรับน้ำหนักได้เยอะด้วยเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปอะของนักกีฬาที่ขึ้นไปกระโดดบนเตียงนะครับจริงๆตอนแรกอะขึ้นไปไม่กี่คนหรอก
อืม อ่ะ อืมอืม อ่ะ
นะครับมันมาพังตอน 8-9 คนเนี่ย
อ่ะ
ขึ้นไปแล้วมันถล่มลงอันนี้คือมีคนนักกีฬานี่แหละถ่ายคลิปเพื่อพิสูจน์นะครับดังนั้นเนี่ย8-9
อ่ะอ่ะอ่ะ
คนของนักกีฬานี่คือน้ำหนักเยอะนะ
ใช่
แสดงว่าตัวเตียงเนี่ยก็คือแข็งแรงนั่นก็คือเตียงที่ออกแบบจากญี่ปุ่นนะครับเป็นแบบกล่องกระดาษรีไซเคิลนั่นเอง
ต่อมาค่ะเรามาพูดถึงเรื่องคำขวัญ ปกติทุกกีฬาก็จะมีเรื่องคำขวัญ olympic ก็มีค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาตั้งคำขวัญไว้คือ United by Emotion หรือถ้าแปลเป็นไทยคือความรู้สึกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ความหมายของเขาเนี่ยเน้นย้ำถึงพลังของนักกีฬาที่นำพาทุกคนมาเจอกัน
นะครับมาถึงนะครับเหรียญรางวัลเขาก็ทำมาจากรีไซเคิลจากเศษโลหะเหมือนกันเอาเศษนะครับโลหะนะครับจากมือถือเก่าที่ประชาชนเนี่ยส่งมาให้นะครับก็จะมีประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับส่งมาให้กว่า
อืม ค่ะ อ่า
6.2 ล้านเครื่องแล้วก็มาหลอม
ใช่
นะครับเอามารวมกันนะครับเหรียญรางวัลเนี่ยมีทั้งหมด 5,000 เหรียญเลย
อื
เยอะมากนะครับเพื่อเอามอบให้กับนักกีฬานั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรรมวิธีที่ต้องใช้คำว่าสุดจริงสำหรับญี่ปุ่น
ม อ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของผู้ชนะที่ได้รางวัล เราจะเห็นว่าเขาจะถือช่อดอกไม้ เขาเอาดอกไม้มาจากฟุกุชิมะค่ะ มิยากิ อิวาเตะ ตัวนี้เป็นจังหวัดที่เคยประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ในปี
ครับ
2011 ที่เราเคยดูข่าวกัน ช่อดอกไม้ที่เอามาให้เนี่ยเพราะว่าจังหวัดเนี้ยเป็นตัวแทนแห่งความหวัง
โอ้โหช่อดอกไม้ก็มีความหมายด้วย
คิดว่า จริงทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้โหคือแนวคิดเนี่ยคือกะได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งแบบความหมายนะครับโอ้โหเนี่ยดีมากมาถึงแท่นรางวัลกันบ้างนะครับแท่นรางวัลเนี่ยทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลเหมือนกันนะครับที่ประชาชนส่งมาให้นะครับพิมพ์ขึ้นด้วยเครื่อง
ดีมาก ใช่ อืม อืม
3D Printing แบบ 3 มิตินะครับไม่ต้องพิมพ์สติกเกอร์มาติดให้เป็นขยะแล้วก็กล่องเนี่ยแยกเป็นชิ้นๆนะครับเอาไปทำต่ออย่างอื่นได้เช่นฐานเวทีหลังจากจบ
อ้าว เฮ้ย
olympic แล้วเขายังสถาปนาตัวเองนะครับไปเป็นเวทีได้ด้วย
ค่ะ เฮ้ยดี
เห็นไหมแล้วก็ไปทำได้หลายๆงานด้วยเพราะมันไม่พังถูกปะเขาไม่ได้คิดแค่เฉพาะจบ olympic แล้วก็คือโยนทิ้งนะดีมากแล้วประชาชนของญี่ปุ่นเนี่ยเห็นถึงแบบความสามัคคีความร่วมใจเนี่ยส่งมือถือส่งไม้ ส่งพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาส่งมาให้หมดเลยนะครับซึ่งนอกจาก
ใช่แล้ว
olympic แล้วก็จะมีพาราลิมปิกไปด้วย
ที่ฟังมาแล้วเนี่ยคือสรุปว่ารัฐบาลญี่ปุ่น
ครับ
คิดถึงประชาชนทุกพื้นที่เลย
อื
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวัดที่เคยประสบภัยต่างๆสึนามิแผ่นดินไหวต่างๆ
ม
หรือแม้แต่จังหวัดที่อยู่ไกลออกไป ที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้จัก
อืม
แต่เรามารู้จักอ๋อเขาใช้ดอกไม้จากที่นี่ เขาใช้อุปกรณ์ใช้นู่นใช้นี่จากที่นี่ หรือนักกีฬาที่ได้เข้าไปในหมู่บ้านอ๋อเจอเขตนี้อยู่ที่ไม้สลักไว้เขตนี้อยู่ตรงนี้อะจะได้เป็นที่รู้จัก
อ่า อ่า เห็นไหม
เรียกว่าใช้ทุกอย่างคิดรวมให้ทั้งประชาชนพื้นที่ต่างๆ
อ่ะ
ได้มีส่วนร่วมในการอยู่ใน olympic ครั้งนี้เลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันนะครับและช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการจัดการแข่งขันอยู่
ค่ะ
นะครับยังไงใครที่อยากเชียร์กีฬาไหนนะครับมีถึง50ชนิดกีฬาเลยนะเยอะมากนะครับหรือใครอยากจะเชียร์ตัวแทนของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ได้เป็น1เหรียญทองแล้วนะ
อืม ค่ะ อ่ะ
1เหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโดนะครับ
น้องเทนนิส
ใช่นะครับใครที่ชอบกีฬาชนิดไหนไปดูกันได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรายการของเรานะครับกับเจแปน
แดนสยามค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องทางของเราด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจแป
แดนสยา
น เย้
ม